สวัสดีครับเพื่อนๆ มาทำไข่เจียวกันครับ ตอนนี้ผมก็เสร็จจากสวนมานะครับ ตอนเย็นๆ ผมก็จะมาทำกับข้าวกินเองสำหรับสไตล์ชาวสวนนะครับ อีสานเกษตรลูกทุ่งนะครับ ไข่ผมต้องสามใบเลยนะ สามฟองเลยนะครับ เพราะว่าเวลาทำแล้วเนี่ย ผมก็กินนิดเดียวแหละ แต่ว่าพอดีที่สวนน่ะมันมีน้องหมาอยู่ด้วย ผมก็เลยต้องใช้ไข่สามใบสามฟองนะครับ ทำง่ายๆนะครับ ก็ผมผมปรุงน้ำปลานะครับ แล้วก็อาจจะมีผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าข้างนอกเราก็มาเติมได้ ก็ทำแบบนี้ทุกๆวันนะ ทำกับข้าวกินเองทุกวัน วันไหน เอ่อ มีตลาดนัดก็ไม่ได้ทำ ก็จะไปซื้อที่ตลาดนัดนะ มีวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ แถวๆบ้านเนี้ยนะ เพื่อนๆดูเตานะครับ <laughs> ดูเตาผมทำมาจากไหนะครับ ไหหรือโอ่งนั่นแหละฮะ อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะทำให้มันฟูๆ ผมก็จะใส่น้ำมันไป แล้วก็ทำให้น้ำมันเดือดๆนะครับ ให้เดือดแต่ไม่จัดมากนะครับ เพราะว่าผมก็หิวข้าวด้วย ผมก็เลยทำแบบน้ำมันไม่เดือดเท่าไหร่ ถ้าน้ำมันเดือดๆมันก็จะฟูมากนะครับ ไข่มันก็จะฟูนะ แล้วทอดนานๆก็จะกรอบอร่อยนะครับ แต่ผมด้วยความที่ <laughs> ผมหิวข้าวนะครับ ไปปลูกฟักทองมา ก็มาทำ ก็รีบมาทำไข่เจียวนี่แหละ ง่ายสุด ข้าวเราก็หุงเอาไว้แล้วนะครับ ตอนเช้าก็หุงข้าวไว้ หุงเผื่อน้องหมาด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เวลาน้ำมัน น้ำมันมันเดือดเดือด ใส่ไข่ลงไปมันจะฟูขึ้นมาเลย เพื่อไม่ให้เป็นการไหม้นะครับ ไม่ให้ไข่ไหม้ก็จะเบาไฟลงมาอีกนิดนึง พอหลังจากนั้นก็พอผมใกล้ พอผมกลับด้านไปแล้วผมจะเร่งไฟใหม่ พอเร่งเร่งไฟใหม่ก็จะ เอ่อ กลับมาอีกด้านหนึ่งมันก็จะ มันจะฟูขึ้นมาใหม่นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะสุกพอดีนะครับ เมนูแต่ละวันนี่ก็ไม่รู้จะกินอะไรบ้างนะครับ แต่ละวัน พอดีทำงานเหนื่อยๆมาจากสวนขึ้นมาจากสวนก็ เนี่ยฮะง่ายสุดนะครับ ถ้าหิวนะฮะหิวก็ง่ายๆก็ซื้อไข่มาทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆเห็นนะมันจะมีความฟูขึ้นมาอยู่บ้างนะครับ เนี่ยมันจะเร่งไฟ <laughs> ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ถ้าใครอยู่บ้านสวนบ้านอะไรก็แบบผมเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ มี ใช้ชีวิตง่ายๆนะครับ เบื่อชีวิตเมืองกรุงเมืองหลวงแล้วนะครับ มาอยู่บ้านนอกนะเห็นไหมครับเพื่อนๆจะฟูขึ้นมานะครับ นะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนาะง่ายๆ แป๊บเดียว ก็พักเอาไว้นะครับ ให้น้ำมันมัน อ่าสะเด็ดน้ำมันก่อนนะฮะ พอหลังจากนั้นเราก็ นะฮะใส่จานได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม